ก็ <laughs> เดี๋ยวผมจะบอกความรู้สึกของวันนี้ให้นะครับ คือจริงๆมันเขินมากเลยครับ ที่น้องๆทำให้เราถึงขนาดนี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดมาก่อน แต่ผมก็สำหรับตัวผมเองผมจะจดจำวันนี้เป็นวันดีๆมากๆในชีวิตอีกหนึ่งวันนะครับ พี่ปอนว่าไงครับ
ขอบคุณ อีกครั้งครับ ขอบคุณทุกท่านที่ทำให้เกิด Concert นี้ขึ้นมา ขอบคุณ น้องๆทุกท่าน ศิลปินทุกท่านนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ แล้วก็ทาง RevolMusicCreation นะครับ คุณดาวและน้องๆที่น่ารักทุกคนที่ทำให้เกิด Concert ที่น่ารัก Concert นี้ขึ้นมา ประทับใจมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณคนดู ขอบคุณน้องๆ ขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยครับ แล้วก็ วันนี้ ทั้งๆที่เป็นคืนที่พวกเราก็สยองอยู่พอสมควรใช่ไหมครับ แต่สำหรับทุกท่านที่มาที่นี่แปลว่าใจรักมากจริงๆ พวกเราขอบคุณทุกคนครับที่มาที่นี่ครับ
ทำมันแรงเกินไปเกินทนรับไหว ใครจะทน เธอมีใคร คนทนได้ไง ก่อนวันมีเธอเคียงกายข้ามวันฉันกลายเพียงกากเดียว ว่าจะมองเห็น ไม่นึกเลยเธอจะเป็น ที่เธอทำมันแรงเกินไปเกินทนรับไหว ใครจะทน เธอมีใคร คนทนได้ไง เธอเคียงกายข้ามวันฉันกลายเพียงกากเดียว ว่าจะมองเห็น ไม่นึกเลยเธอจะเป็นเลือดที่เธอทำมันแรงเกินไปเกินทนรับไหว ใครจะทน เธอมีใคร คนทนได้ไง ทางจะดึงตัวเธอเพราะเธอเลือกแล้วเธอจะไป หมดสิ้นความหมาย เจ็บช้ำจะเป็นจะตายเพราะความไว้ใจ
และวันนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักของเราทุกคนนะครับ สถาบันดนตรี KPN นะครับ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนครับ
ขอขอบคุณกิฟฟารินสกายไลน์ยูนิตี้จำกัดนะครับ ขอขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับ ขอบคุณทุกๆคนในวันนี้ครับ พวกคุณยอดเยี่ยมมากๆครับ ขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆคนครับ ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณ Channel V ขอบคุณ EFM นะคะ
ขอบพระคุณน้องๆ จากสถาบันดนตรี KPN ค่ะ
ขอบคุณคุณนพและคุณดาวนรงค์เดชนะครับ และ RevolMusicCreation
และที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือครูอู๋เปรมจิตนะครับจาก D Dance Show และนักดนตรีของเรานะครับพี่หนึ่งจักรวาลและ The Funk Machine และก็ขอบคุณทุกๆคนที่มาในวันนี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ เดินทางกลับอย่างปลอดภัยครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับขอบคุณครับ
บ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่ครับ
ทำมันแรงเกินไปเกินทนรับไหว ใครจะทน ก็เธอไม่ใคร คนทนได้ไง ความที่เธอแค่กายข้ามวันฉันคลายเพียงแต่เอง กว่าจะมองเห็น ไม่นึกเลยเธอจะเป็นเรื่องที่เธอทำมันแรงเกินไปเกินทนรับไหว ใครจะทน ก็เธอไม่ใคร คนทนได้ไง เธอจะดึงตัวเธอเพราะเธอเลือกแล้วเธอจะไป หมดสิ้นความหมาย เจ็บช้ำจะเป็นจะตายเพราะความไว้ใจ
และขอเสียงดังให้กับ ช่วยร้องหน่อยครับ คนทนได้ไง
ที่เธอจะ ตอบเธอเลือกแล้วเธอจะไป หมดสิ้นความหมาย เจ็บช้ำจะเป็นจะตายเพราะความไว้
ขอบคุณครับ